Mercedes-Benz EQS ปี สองพันยี่สิบหก สีดำคันนี้คือสุดยอดแห่งยนตรกรรมไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่รวมเอาความหรูหราเทคโนโลยีและประสิทธิภาพมาไว้ในหนึ่งเดียวรถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่พาหนะธรรมดา แต่เป็นการแสดงออกถึงรสนิยมความใส่ใจในสิ่งแวดล้อม และความล้ำหน้าทางวิศวกรรมที่เหนือชั้นจากค่ายดาวสามแฉก Mercedes-Benz ได้ปรับปรุง EQS ใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ให้มีทั้งดีไซน์ที่เฉียบคมยิ่งขึ้นสมรรถนะที่น่าทึ่งและฟีเจอร์ที่ตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลได้อย่างไร้รอยต่อ เริ่มจากภายนอกสีดำของ EQS คันนี้สะท้อนความหรูหราแบบเงียบสงบแต่แฝงด้วยพลังและความน่าเกรงขามตัวถังได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อให้ลู่ลมมากที่สุด ซึ่งไม่เพียงช่วยลดแรงต้านแต่ยังเพิ่มระยะทางในการขับขี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งได้มากขึ้นกระจังหน้าปิดสนิทพร้อมไฟหน้าแบบ digital light ให้ความรู้สึกเหมือนยานยนต์จากอนาคตเส้นสายตัวรถดูเรียบแต่สง่างามล้ออัลลอยขนาดใหญ่ในโทนสีดำเข้ากันอย่างลงตัวกับตัวถังกลายเป็นภาพลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำในทุกมิติ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่หรูหราระดับ First Class Concept Zero Layout ของระบบ MBUX Hyperscreen ที่กินพื้นที่ทั้งแดชบอร์ดนำเสนอการใช้งานที่เป็นธรรมชาติและลื่นไหลเบาะนั่งหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมฟังการปรับไฟฟ้าและระบบนวดในตัวช่วยให้การเดินทางไกลกลายเป็นความผ่อนคลายพื้นที่โดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เสริมด้วยแสงไฟ Ambient Light ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์เพิ่มบรรยากาศให้กับทุกช่วงเวลาที่อยู่ในรถ ด้านเทคโนโลยี EQS ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะขั้นสูงที่สามารถทำงานกึ่งอัตโนมัติได้บนถนนหลายประเภทระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบรักษาช่องทางเดินรถกล้องรอบันและเซ็นเซอร์ที่แม่นยำทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ทุกเส้นทางนอกจากนี้ยังมีระบบจดจำผู้ใช้งานผ่านโปรไฟล์และ เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของผู้ขับเพื่อปรับตั้งค่าต่างๆให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ในเรื่องของสมรรถนะ EQS รุ่นใหม่นี้ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้พละกำลังมากกว่า ห้าร้อย แรงม้าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาราว สี่ วินาที พร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี ที่สามารถเติมไฟจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที สิ่งที่ทำให้ EQS คันนี้พิเศษยิ่งกว่าคือการผสานความเงียบสงบระหว่างการขับขี่กับความรู้สึกของการควบคุมที่มั่นคงเสียงรบกวนจากภายนอกแทบไม่มีเลยด้วยการเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยมและการออกแบบช่วงล่างที่นุ่มนวลแต่ยังคงความแม่นยำในการควบคุมทำให้ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกลก็ยังคงรู้สึกสบายและปลอดภัย สำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะแต่เป็นไลฟ์สไตล์ Mercedes-Benz EQS ปี สองพันยี่สิบหก สีดำคันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบมันเป็นการรวมตัวของความหรูหราอันไร้ที่ติเทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่คุณต้องสัมผัสด้วยตัวเองถึงจะเข้าใจว่าคำว่าเหนือระดับนั้นมีความหมายอย่างไร